โอเคกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องปาล์มมี่นะจ๊ะ แล้ววันนี้ผมกลับมาอยู่กันใน Jurassic World The Game กันอีกครั้งแล้วนะผม ว้าว โอเคครับผมวันนี้เราก็กลับมาพบกันที่เกาะของพี่กันอีกเช่นเคยครับผมทุกคนมาผมทุกคนต้องบอกว่าวันนี้มีแพ็ค return กลับมานะผม <laughs> ตอนนั้นพี่ยังไม่ได้ปลดล็อก Rexy ไงแต่ในวันนี้เขาก็กลับมาอีกครั้งครับผมนี่เลยฮะแพ็ค Rexy return มาแล้วครับผมว้าว ก็มีให้ลุ้น Rexy นะผมแต่ถ้าถามว่าเปอร์เซ็นต์ได้ไหมแค่ 5% เท่านั้นครับผมอย่าไปคาดหวังอะมันบังคับไม่ใช้ Rexy 1ตัวนะผมเลเวล10ต้องใช้ทุกตาด้วยนะมาจัดครับผม โอ้โห โอ้โห โอ้โหดูตัวดิ โอ้ยแล้วลีกันหมดเลยตัวพี่ โหจะไปรอดได้ยังไงวะเนี่ย ไม่น่าจะไหวอะไปจัดครับผม คือไม่ใช่อะไรนะผมคือตัวมันโหดอะพี่ไม่ได้ว่าอะไรเลยเพราะมันให้เราใช้ธาตุไหนก็ได้ครึ่งบกครึ่งน้ำมาแต่ประเด็นคือมันให้พ่วง Rexy มาตัวหนึ่งไงแล้ว โอ้โหอยากให้เขาปรับจริงๆเว้ยพวกตัวพิเศษเนี่ยมันควรจะเก่งกว่านี้ปะวะใช่ไหมตัวพิเศษอย่าง Rexy เจ้าบูบัมปี้อะไรมันควรจะแบบโอ้โหพลัง perfume กว่านี้หรือให้พลังมันเกิน level max ก็ได้ครับผม โอ้โหต้องให้ผลว่ะ เนี่ยเท่ากับเราเอา2ตัวมาสู้กับ3เลยเว้ย ไม่โอ้โหไม่ได้ต่างโอเค เดี๋ยวเราต้องให้มหาเทพโกโก้กันไว้ก่อนครับผมแทงไว้ก่อนแล้วก็ แต่มันก็ต้องตบด้วยนะจริงๆแล้วอะ เพราะว่าออตตาโปตัวเดียวไม่น่าจะเก็บ3ได้ครับผม โอ้โห แล้วเจอเหตุการณ์อย่างนี้ไม่รู้มันเก็บหรือชาร์จ เอาโอ้โหขยันแล้วด้วยนะไอ้นะเดี๋ยวกันเดี๋ยวชาร์จ <laughs> เฮ้ย เอ้า ใจคอเองจะไม่ทำอะไรเลยใช่ไหมเนี่ยคือ ยังไงเราก็ต้องถ่วงไว้ก่อนครับผมโอ้ยแล้วดูมันกันสี่มันกันได้แล้วดีคือแบบโอ้ เอาละเอาสวยงามมันต้องอย่างนั้นดิเพื่อนเอาละครับผมมหาเทพโกโก้ต้องเก็บไปก่อนตัวหนึ่งครับผม ที่เหลือออตตาโปน่าจะเบรกไหวคิดว่าน่าจะเบรกไหวครับผมเวิบ บับเรียบร้อยครับผมฮ่าฮ่ามา แม่เอาเปรียบให้ใจ Rexy ตัวหนึ่งคือก็ตัด Rexy ไปเลยเพราะค่าพลังมันช่วยเราไม่ได้อยู่แล้วโอ้โห จุกเสียดแน่นครับผมมหาเทพโกโก้วันนี้ได้กิน2ตัวเลยว่ะนึกว่าจะได้เอามาเป็นตัวแทงที่ไหนได้มหาเทพโกโก้บับนี่ไงเป็นไงล่ะห่างพิฆาต เอาละครับผมคาโนแรปเตอร์ เฮ้ยอย่างนี้เราเล่นเอา Rexy ลงมาได้แล้วเนี่ย โอ้โหเรียบร้อยครับผม โอเคครับผมออสตาโป ถ้าตีสองจะตุยแม้ต้องรอ โอเคตีสองได้ครับผมจะได้เอา Rexy ลงมาปิดฉากไงปั๊บ เป็นไงเรา นึกว่าถ้าตีสองตุยก็คือให้มันตุยไปเลยครับผมแต่นี่ไม่ตุยไงแล้วก็โอ้โห เอาละครับผมนี่คือแพ็ค Rexy Rexy จงมา มาแล้วครับผมโอ้ โห damage น่ารักน่าชัง300แต่ไม่ต้องห่วงครับผมเพราะว่าเขามีแต้มถึง7ครับผมไปเลย Rexy มา ว้ามา Rexy พร้อมเงี่ยมเบิบเบิบ เรียบร้อยครับผม โอเคจบไปในรอบแรกครับผม โอ้โห โอ้โหรอบแรกว่ะรอบแรกว่ะ จริงๆถ้าเกิดมันไม่ให้พ่วง Rexy มาตัวหนึ่งก็น่าจะโอ้โหสบายครับผมรอบสองครับผม โอ้รอบนี้สบายครับผม โอ้ยรอบนี้ชิวจัดเลยฮะหวานหมู ต้องรีตัวไงมันต้องเอาลงทุกรอบอ่ะเนาะอย่างว่าครับผม ไม่น่าจะมีปัญหามั้งไปจัดครับผม โหยต้อนรับด้วยการกินพืชอย่างนี้พี่ละขอบคุณจริงๆเลยว่าน้อนไอ ว่า มันต้องอย่างนี้เลยครับผมไม่งั้นตัวมันจะโอ้โหไปไหวได้ไงเมื่อกี้ คือถ้ามันเอากินเนื้อ3รอบเลยมันก็เหนื่อยครับผม เอาละฮะ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรมั้ง ไม่แต่ว่า Rexy ยังไงก็ช่วยเราไม่ได้มันตีไม่เข้าหรอกครับผมถึงมันจะสะดุ้ง damage ก็เถอะ แล้ว โอ้โหจุกเข็ดแน่นครับผม ไม่มีปัญหาครับผมอย่างนี้ก็ยังยืนได้อยู่ไปก่อนตัวแรกสเตโก ไปนอนบับเรียบร้อยครับผม เอาละฮะมาแองกิโลยังไงสไปโนทาจูคัสเราเก็บ2ได้สบายครับผม แล้วมี Rexy เอาไว้ติดสอย โอ้โหเรียบร้อยครับผม มาสไปโนทาจูคัสมาแล้ว <laughs> แองกิโลน้อย แกจะอยู่ได้ยังไงแกจะยืนอยู่ได้ยังไงเหรอ ไม่เป็นไรครับผมเถายัน ลงมาก็เท่านั้นครับผมไปนอนบับเรียบร้อย เอาละครับผม เหลือแกตัวเดียวแล้วสินะ <laughs> เฟิบโอ้ยไม่ตีไม่อะไรด้วยว่ะทุกคน หวังว่านะ ประเด็นคือเราจะเก็บไว้ Rexy มันจะได้ไหมเนี่ยอย่ากันนะเพื่อน ขอร้องอย่ากันนะ โอ้โหกันสี่ เรียบร้อยถ้ามันตีหมดแพ้นะเนี่ย Rexy ตีไม่ถึง9 วันแน่นอนครับผม โอ้โหดีมาตีสอง โอ้ หลอดอุ้ยหลอดเว้ย อุ้ยถ้าเมื่อกี้มันตีหมดคือจบเลยนะผม Rexy ไม่ถึงครับผมตีแต้ม7ก็ไม่ถึง 9,000 แน่นอนนะผม ไป โดนลดก่อนเลยบับโอ้โหโอเคสวยงามเหลือ300คือพี่กะว่าถ้ามันไม่กันก็ให้มันตุยไปเลยครับผมแต่ถ้ามันกันก็นี่แหละเป็นกาวของ Rexy วึบ เบิบโอ้โหเรียบร้อยครับผม มา Rexy มาแล้วครับผม บ้านเล็กนะฮะต้องให้เกียรติเขาหน่อยเป็นแพ็คเขาครับผมไม่ได้ออกไม่ได้เลยครับผมไปถ้าไม่ตายฟึบมาแล้วว้า ฟึบง่ำฟึบฟึบ เรียบร้อย โอเคจบไปในรอบที่2ครับผม โอ้สวยงามจัดครับผม บ้านเล็กเอาเรื่องว่ะ มาครับผมเราลงต้องครบ3รอบเลยนะดูดิมาจัดครับผม เฮ้ยโอ้ โห โอ้เดี๋ยว what อะไรของเองวะถามจริงไอ้ โอ้ยแล้ว ตูจะเอาไปสู้ยังไงวะเลือดโอ้โหเลือด 17,000 อีกตัว 15,000 damage 5,000 ถึง 6,000 โอ้โหไปล่าใครมาสู้AI มันโอ้โหมันเกินไปแล้วมันเหมือนให้เราใช้แค่2ตัวนะ พี่เหลือโกต้าปลุกมาตัวหนึ่งครับผมต้องปลุกพี่อินโดแรปเตอร์มาช่วยแต่มันก็ได้แค่ตัวเดียวอะจะไปสู้ยังไงวะโอ้ยงานเข้า โอ้ ยังไงก็แพ้ครับผมทุกคนถ้าแพ้พี่ขอพอนะให้รู้ว่าผมว่าแพ็คมันเกินไปจริงๆนะถ้าแพ้พี่ไม่ต่อนะเพราะพี่ไม่มีตัวเหลือแล้วไปครับผมจัดนะ โอ้โห เพราะว่าถ้าพี่ไม่มีโกต้าเหลือแล้วพี่ไปรีพี่อินโดแรปเตอร์มามันเสียเงินเขียว 400-500 ครับผมพี่ไม่ขอรีดีกว่า ให้ดูเลยว่าโอ้โห <laughs> เอามาหาเทพคอมปี้มายืนค้ำไปก่อน โอ้ยแล้วตี2แต่เริ่มโอเค เดี๋ยวเจอลิสมหาเทพคอมปี้ ไม่หรอกแต่พี่อินโดแรปเตอร์มันเก็บ3ไม่ได้หรอกโอ้โหเลือด 17,000 พี่อินโดแรปเตอร์ต้องตี4แต้มแล้ว4แต้ม เดี๋ยวนะต่อให้คอมปี้เก็บถึง8ตี4ไปก็ต้องเอามากันเจ้าบู damage 5,900โอ้โห ตูไม่อยากเล่นด้วยแล้วขอตี4เด้อเพื่อนขอตี4เด้อ โอ้โหตี3แล้วมันเหลือ1ถ้ามันเหลือ1แบบนี้ยังไม่กล้าเปลี่ยนพี่อินโดแรปเตอร์มาครับผม เพราะถ้าตีไปแล้วมันจะเสียแต้มฟรีด้วยนะ แล้ว damage โอ้โหเวโรซีเจ้าบู damage คือไป โอ้โหไปเล่นคนเดียวไปเอาไปเล่นคนเดียวไป damage ขนาดเนี้ย เจ้าโกดก็เลือด 15,000 คือ ว่า โอ้โหเก็บชาร์จครับผม เนี่ยเราไม่รู้ว่ามันจะทำอะไรไงไม่รู้จะชาร์จหรือป้องกันแล้วตีห้าโอ้โหมหาเทพคอมปี้ หนูทำดีมากมาแล้วครับผมส่งพี่อินโดแรปเตอร์ลงมาแล้ว บอกเลยมหาเทพคอมปี้ทำดีมากครับผมยืนค้ำจนได้แต้ม8ตอนนี้เราต้องเก็บเวโรซีไปก่อนแล้วก็ระวังเรื่อง damage ของเจ้าบูด้วยครับผม อย่างที่บอกครับผมเรา Rexy เราตัดออกไปเลยเว้ยมันไม่ได้ช่วยพี่ได้เลยเว้ย อยากให้ปรับค่าพลังมันสูงกว่านี้หน่อยโอ้โห ปรับเรียบร้อยไปก่อน คือตัวพิเศษมันควรจะเก่งอะอย่าง Jurassic World อะไร Rexy โคตรเก่งเลยเว้ย Rexy โคตรเก่งแต่มา Jurassic World the Game โอ้โห มันไม่ได้นี่เจ้าบูก็เลเวล200กว่าถึงจะเก่ง ยังไงเจ้าบูก็ต้องไปก่อน เจ้าโกดยังไงก็ตีพี่ไม่เข้าไปก่อนละเจ้าบู bye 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 เอาละครับผมมีสิทธิ์ชนะนะเนี่ยอย่างเงี้ยโอ้โหแล้วตัวสีทองเหลืองมาเลย คือมันอย่างว่ามันควรจะเก่งกว่านี้ตัวพิเศษเนี่ยค่าพลังมันควรจะไปแบบนี้ไปเลยจบๆ <laughs> มา Rexy ไม่ได้ออกก็ไม่ได้ครับผมเป็นแพ็คของเขาได้ออกมาแทงแล้วกันนะลูก รอบนี้ป้าไม่ต้องจำเป็นต้องเก่งครับผม ป้า Rexy ต้องเป็นแทงเท่านั้นนะไม่งั้นแพ้แน่นอน 100% 6มา โอ้โหแล้วมี6ตี3พี่ถามทุกคนเลยนะทุกคนคิดว่า AI มันจะรู้ได้ไงว่าพี่จะไม่กันอะ แล้วมันตี3มันเลือกเหลือ3มันอาจจะไปป้องกันก็ได้ คือมันรู้ได้ไงวะแต่ไม่หรอก damage เรายังไงก็เกินมันอยู่แล้ว อยากกันก็กันเอาไม่กันครับผมปึ๊บมาแล้วครับผมปึ๊บกระโดดเยี่ยมปึ๊บปึ๊บปึ๊บเรียบร้อย โอเคต่อไปในรอบท้ายครับผม สวยงามมา เรียกว่าสวยจัดๆครับผมมาแล้วครับผมโอ้โห Rexy Anniversary Return event complete ครับผมเย้ โอ้โหรอบท้ายคือต้องบอกทุกคนเลยนะรอบท้ายถ้าใครเจอแบบนี้นี่หนาวเลยนะผมทุกคนมาขอ Rexy Rexy ขาวมาแต่ไกลเลยขอบ <laughs> โอ้โหนี่มัน Rexy ร่างจิ๋วนี่หว่าขาวมาแต่ไกลเลยขอบไม่ให้ตูได้ลุ้นเลยโอ้โหได้ลุ้นขอบทองว่าจะเป็นเบคิโอหรือ Rexy หน่อยก็ไม่ได้มาทำไม super rare มาทำไม โอเคเป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับการตีแพ็คป้า Rexy ครับผมเรียกได้ว่าเราต้องมีป้า Rexy ในแมตช์ของเราก่อนนะผมในสวนของเราก่อนถึงจะไปตีได้เนาะแล้วก็โอ้โหดูตัวที่ตีดิลองไปปรับใช้กันดูนะผมว่าจะสู้มันยังไงครับผมแต่ต้องบอกเลยว่าโอ้โหค่าพลังคือเกินไปแล้วถูกตัดตัวไปตัวหนึ่งเพราะว่าต้องเอา Rexy ลงไงก็ยังไงฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยครับผมทุกคนสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับผม ไปแล้วผมทุกคนเจอกันใหม่ครับผม